สบายดีเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่อ้วนคือเก่าเนาะ ก็พอดีเฮาได้เดินทางมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะนี่ เฮาเดินทางมาก็ได้มาเห็นที่ว่า เป็นทางอ้ายเชียงหล้ากับเอื้อยสีเย็นเพิ่นเนาะ พร้อมปลูกนาอยู่เนาะก็เลยบ่าวอ้วนก็เลยสิแวะเข้าไปหาถามเพิ่นว่าแม่น เพิ่นมารับจ้างปลูกนาหรือว่าแม่นนาเพิ่นเฮ็ดเองหรือว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็หลายๆคนนั่นล่ะท่านก็อาจจะรู้เนาะที่ว่าอ้ายเชียงหล้ากับเอื้อยสีเย็นเนาะ เป็นจังได๋ก็ไปติดตามชมพร้อมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางจะไป อีกตมเนาะพี่น้องเนาะ เออ
มาปลูกนา
เพิ่น
ให้ทองเอาเนี่ยทอง <laughs> จ้างปลูกนา
สบายดี
เจ้าสบายดี
เออเนาะพอดี
เออ
ไป
เย็น
เฮ็ดเวียกอยู่เทิงกันมาเนาะก็เลยแนมเห็นที่ว่า ก็คืออ้ายเชียงหล้ากับเอื้อยสีเย็นนะนั่นเนาะ
เออ เจ้า
ก็แม่นแท้เนาะโอ้
อันนี้เที่ยววัดเครื่อง
สบายดีเนาะเอ้ยเนาะสบายดีเนาะ
เอ้
เอ
เออ
อเฮ็ดนาเนาะ
เจ้า
นั่งพี่ก็ได้นั่งอยู่พี่ก็ได้ซะเมื่อย
เออปลูกนา
เอ
ทอง
อ
อืม ปลูกนาให้ทอง
อ่าแม่น แม่นอ้าย อ้ายเอื้อยเฮ็ดเลยอะนาตัวนี้บ่แม่นอ่ะ
อัน
อัน
ทองจ้างนี่
ฮะ
จ้าง
ทองจ้าง
เออมารับจ้างปลูกนาเขา
เจ้า
เจ้า
แม่นเหมาเลยอ่ะ
เออ
เจ้า
เหมาเลยเนาะ
เมาเลยแสนห้าที่เพิ่น
เอ อพี่น้องเนาะ
มาให้เออ
นี่พี่น้อง
ไปก็
นาน้อย
บ่มีกินโอ้มันจำเป็นไปจ้างที่แล้ว
เพิ่นว่าทึก ซ้ำนี้เลย
มีจักล็อกก็
สิบเอ็ดล็อกน้อยนี่
สิบเอ็ดล็อกแต่เป็นล็อกน้อยเนาะเออพี่น้องนี่มันเป็นล็อกน้อยเนาะนี่
เออ เพียง ไม้ฮวกหั่นแหละ
เออนี่
จะเป็นได้มาช่วยเพิ่น
เป็นล็อกน้อยเนาะ ล็อกน้อยซื่อพี่น้องเนาะ
เพิ่นขอมา
เอ
ช่วยปลูกนาว่าซั่น
อ จ้างแม่นแม่นเหมาอ่ะแม่น
เหมา
เหมาเอา
เจ้า
เหมาทั้งหมดนี่เท่าไหร่
แสนห้าที่
แสนห้าสิบพันกีบ
เจ้า
ปลูกจักมื้อแล้ว
ถ้าปลูกมื้อนี้เด้อโอ้เริ่มมื้อนี้เด้อ
ปลูกมื้อนี้ทั้งลกกาแล้วก็ทั้งปลูกเพิ่นมีเวียกไปตอบแรงงานเพิ่นที่เพิ่นบ่ทันว่าสิขอ
เออ อื ม
ให้แต่ข้อยมาปลูก
เออเขาเจ้าใช้แรงงานบ่หล่อนก็เลยบอกอ้ายเอื้อนี่มาเหมาปลูกเนาะ
<laughs> อยากเบิ่งว่าปลูก นาบัก เจ้าแม่นแหละ
เอ่อ <laughs> กะจักมื้อสิแล้วนี่ปลูกนานี่
ก็มื้ออื่นก็แล้วแหละ
มื้อก็แล้วเนาะ
เจ้า
เอ
ขึ้นแล้ว
ก็มาเริ่มมื้อนี้ก็ทั้งลกกาลกกาอยู่พุ่นเอาแคมเฮือนพุ่นโอ้
อ โอ้โลกาเพิ่นละหามาใส่อ่ะ
เจ้า
โอ้
เออตอนเช้าลกแล้วก็หาบมาใส่
เอากินขนมก่อนแก้เมื่อยก่อน
เจ้า
เอ้ยกินขนมแก้เมื่อยก่อน
เออ
มันร้อนแน่เนาะ
ไล่
เอ
เออ
อ
ทั้งลกกาทั้งปลูก
<laughs> ก็บ่ได้มาโดนเนาะ
เว้นเฮิ
เออ
อัน
งโอ้เบิ่งแม่สลิงงามบ่งาม
<laughs>
สาลีงาม
เด็กน้อยก็ เด็กน้อยก็ปั๊มทิมหมดตุ้ยไปสั่งจิว่า
อ้าวเขาตัดทิ่ม
เออเขาตัดทิมหมดห่าเด็ก
เขา
เด็กน้อยตัด
น้อยอ่ะเออ
เอ
เขาเขา
เบิ่ง
อ
เขาฟัน
เอื้อลูกให้มากก็มาให้ที่ให้ว่าอย่างสลินโอ้
เขาฟันจำนวนอันปลูกรุ่นอันก้อนแท้ก็ยังได้กินแล้ว
<laughs> เขาว่าตัดทิ่มหมดเนาะ
เออ
อืมอืมแจ้งเขาก็พาทิมหมด
เออ
โอ
อ่ะ แจ้งมัก้ฟักมักอันโกมมักแม่นั่น มักโม่ค่ะ
ก็
อืม
ในบ้านบอก <laughs> คอเส้นทางขอเส้นทางเฮ็ดเส้นทางขึ้นเมื่อหานาเพิ่นนี่
เออ
จำเป็น เพิ่นว่าขอย้ายหัวเข้าไป
ก็บ่มีลักเขา
แต่ว่ายับยับดินของอ้ายเชียงหลาทางใต้นี่เขาเฮ็ดเป็นทาง
เจ้า เจ้า
เออก็ก็บ่เป็นหยังเนาะ
เออแล้วก็
ความสะดวกเนาะ
มันก็สะดวกสบายเด้
อืม แม่นเนาะ
มีเส้นทางเข้าไปแล้วก็
อื มๆๆๆๆ
ก็ตัวก็คิดก็เพิ่นก็บ่ได้ขอละเพิ่นก็เอาเงินให้
<laughs>
<laughs> พอสี่ห้าแสนนี่แหละ
เออพอซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะ
เขากินโอ้
เจ้า
ข้าวก็แบ่งปันน้ำใจกินเนาะ
มีเขาเข้าหมดแล้ว
เออ
เอ
ก็เฮ้ยมาจ้างมา
แม่นแหละ
อ
ท่องอยู่
เขาสิคัด
อืมเดี๋ยวนี้ก็มาจ้าง
คัด
เจ้า
ชาวบ้านได้จ้างเนาะคือว่ารับเหมาเลยเนาะ
เจ้า เจ้าเจ้า
ทั้งเบิดนี่แสนห้าสิบพันกีบปลูกมื้อเช้าก็แล้วเนาะ
เจ้า
โอ
มืออื่นเช้าก็แล้วแล้ว
้ก็มันเป็นก็นาลกน้อยหน่อยเดียวเนาะพี่น้องเนาะนี่
เออ
ก็คือที่เราเห็นนำกันแหละเนาะ
นาลกน้อยได้
นี่เอื้อยสีเย็นเพิ่นทางอ้ายเสียงหลาเพิ่นก็ได้มารับเหมาจ้างปลูกนาเพิ่นเนาะทั้งหมดนี่แสนห้าสิบพันกีบพี่น้องเออ
ลกน้อย
บางอ้ายน้อยบ่มาเนาะอ้ายน้อยเนาะ
เอออยู่เฮือนพุ่นล่ะกะ
ก็มากินข้าวเมื่อกี้นี่ว่า
มากินข้าวเออครัวกินพอดี
อยู่เรือนน่ะ <laughs>
ข้อยเอามาครัวกินกินข้าว
อืมๆๆ
เอาบ่ายมากินข้าวแล้วก็เมื่อพุ่นล่ะกะ
อ่าขนมนี่เอาเอา
เอา
เอาเอาไว้ให้บ่อ้ายน้อยเด้อขนมเด้อ
เออเออเออขอบมกขอบใจหลายๆเออแม่นเออ
<laughs> บ่ได้มายามมันโดนแล้ว
ว่าแม่
<laughs> มัน
ก็แล้ว
ตุ้ยมาว่าบ่มาเฮือนเขาแดนนะ
มา เออเมื่อกี้มันก็มารายงานก่อนโอ้
<laughs> เออเนาะ
เล่นมา
บ่ได้มามาเช้านึงก็ไกลเมื่อทางเหนือเอา
เพราะ อืมเพราะแม่อันไอ้อ้วนมากับอาลีมาสิมาปลูกเฮือนอันเออว่าซั่น <laughs> เออแม่นแล้วอ่ะ
อืมแม่นล่ะ อยู่เทิงเรือนของอ้ายเชียงหลาน่ะ
อืมๆ เจ้า
อืมอ่ะเด้อ
เจ้า
เจ้า
ลาสั้นก็น้องก็สิได้ขอลากลับก่อนเด้อ
อืม เจ้าเจ้าเจ้า
ก็เลยเห็นก็เลยแวะมาหาหน่อยหนึงเนาะ
ดีเออ
แม่นแล้ว
<laughs> คิดว่าบ่แม่นโหเนี่ยมาเบิ่งก็แม่น <laughs> เออพ่อแม่พี่น้องเนาะ
อืม
เอากลับก่อนกลับก่อน
อ่ะ โชคดี
ดี
<laughs> มื้อหน้าสิมายามใหม่เด้อ
เจ้าอืม
อ่าพี่น้องเนาะไปตาสงสารเพิ่นหลายเนาะนี่โอ้ทางเหนือเพิ่นก็ปลูกแล้วแล้วเนาะ
พูดตั้งบ้านมานี่
เออปลูกสองล็อกแล้ว
แล้ว แล้วเรายังแต่สองล็อกนี่เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
อ่า
อืมยังแต่สองล็อกน้อยนี่เพิ่นแม่พี่น้องเพิ่นปลูกมื้อนี้มื้อนี้ก็บ่แล้วก็ยังน้อยหนึงมื้อเช้าเพิ่นจะสิมาซ้ำเนาะพี่น้องเนาะเออเอาโชคดีโชคดี
เจ้าโชคดี
เอากลับก่อน
อืม
เอาสิเย็นกลับก่อนเด้อ
เจ้า
เจ้า
ดี
ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือทางอ้ายเชียงหลากับอ้ายสีเย็นมันก็มีความดุมันอีหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปดี
นี่เพิ่นก็ได้มารับจ้าง เอาเงินที่ว่าจะไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เราค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสเฮาก็คอยติดตามรับชมและให้กำลังใจกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเนาะ ธรรมชาติก็งามหลายพี่น้อง